สวัสดีค่ะมีรถสวยหรูหราน่าใช้ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 9,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry Hybrid เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2012 ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ มี memory 2 จุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ลายไม้ค่ะ push start นะคะ Cruise Control Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction ระบบดิจิตอลกล้องส่องถอยนะคะ มีเบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็นด้วยนะคะ ม่านข้างม่านไฟฟ้าด้านหลังค่ะหรูหรากว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มีม่านด้านข้างด้วยนะคะคันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 18,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ เคลมแบตเตอรี่มาปีที่แล้วนะคะ ลูกค้าใช้ยาว 10 ปีเลยค่ะ body สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รถสภาพดีมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Toyota Camry Hybrid เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2012 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ